สวัสดีครับ ร้าน TATUM Rack ครับผม วันนี้พาทุกท่านมาพบกับ รถ Toyota Majesty นะครับผมติดตัวแร็คหลังคาขนาดใหญ่ครับผม ขนาด 1.20 คูณ 2.20 ครับ พร้อมตัว ฟลายชีท นะครับ ครับผมตัวนี้ รับประกันความแข็งแรงครับ แล้วก็สวยงามครับ ให้ดูหลาย ๆ มุมนะครับ ตัวนี้4คานครับ สามารถใส่ของได้เยอะครับ เดินทาง 11 คนก็ใส่ได้เต็มที่ครับ สำหรับท่านใดครับที่สนใจนะครับ สามารถติดต่อได้ครับที่ร้าน TATUM Rack ครับ เบอร์โทรศัพท์ 0832386984 ครับผม ขอบคุณมากครับ